อ้าวขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งนะคะกับคุณกันนภัทรนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะชาวจังหวัดสระบุรีคะคุณกัน
เหนื่อยครับ น่ารักมากครับผม
<laughs> น่ารักอะตกลงเคยมาไหมสระบุรี
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้ว
ใช่ไหม
สาวๆเป็นไงสาว
สาวๆน่ารักมากเหมือนเดิมครับผมน่ารักเหมือนเคยน่ารักเหมือนเคยนะก็
ๆโอ้
อบอุ่นมากๆวันนี้คือจะบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาที่งานเนี่ยคือแบบว่าคนแน่นมากตั้งแต่ยังไม่มาขอบคุณนะคะ
ค่ะ โอ้โห โอ้โห น่ารักจังเลยนี่เขารอตั้งนานแล้วนะเนี่ย
โอ้ น่ารักมากน่ารักมาก
โอ้ นะคะ รออุ้ยตายละ
ขอบคุณนะครับ
อยากจะซับเหงื่อให้จังเลย
อ๋อ ครับยืมเสื้อหน่อยได้ไหมครับ
นะอ่ะ บางคนเขาอยากรู้กันละ
ครับ
คาดว่าหลายๆคนเลยสเปคสาวๆของกันเป็นยังไงบ้างคะ
สเปคสาวๆอะครับ ขาวขาว
ขาวขาวอ่ะไหนใครขาวไหนใครขาวขาวขาว
ไม่หมายถึงว่าใส่รองเท้าสีขาวคือผมแบบชอบคนที่ คือแต่งตัวแล้วมีคลาสอะไรเงี้ยนะ
<laughs> เออ
ไม่เอาจริงๆคือไม่มีสเปคคือเมื่อก่อนประมาณแบบช่วงแบบปีหนึ่งปีสองอะไรเงี้ยจะมีสเปคมาตั้งว่าต้องแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้สวยๆอย่างนี้แต่ว่า
ไม่มี ค่ะ
พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเรารู้ว่าสเปคสาวๆเนี่ยไม่มีเรื่องของสเปคแบบว่า
ไม่ต้อง
หน้าตาซะทีเดียว
ไม่ต้องขาวไม่ต้องสวยไม่
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของนิสัยมากกว่าเรื่องของนิสัยแล้วก็ความเข้าใจที่อยู่กับเราได้นะครับผม
อ๋อ ค่ะก็เอาพูดคุยกันรู้เรื่องเนาะ
ใช่ครับใช่
นะคะเข้าใจกันฝั่งเราแล้วกันเนาะแล้วมีหรือยังล่ะ
ยังไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มี
ใครอยากรู้บ้างใครอยากรู้บ้าง เงียบเลยโหแฟนคลับอย่ารู้เลย
ครับผม
<laughs> นะคะยังไม่มีค่ะเอาตอนนี้นะคะคุณกันเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมอบให้นะคะ 5ท่านแต่ว่าเป็นคำถามแล้วกัน
ยังไม่มีครับยังไม่มีฮะ อ่า อยากได้เปล่า
นะแล้ว คนที่ตอบได้เนี่ยให้ขึ้นมารับรางวัลจากมือคุณกันเลย
อ่า
นะคะไม่ธรรมดาเลย5รางวัลนะ
ครับ
คำถามข้อแรกค่ะเป็นถามเรื่องส่วนตัวของเขานี่แหละนะคะ
ครับผม
ถามว่าทราบไหมคะว่า ถ้าใครอยากตอบนี่ต้องยกมือนะเดี๋ยวให้ทีมงานเราช่วยดูนะทราบไหมคะว่าตอนนี้ ละครที่กำลังถ่ายทำอยู่คือละครเรื่องอะไรเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนเดี๋ยวให้ทีมงานเราช่วยดูนิดนึงนะคะ
อ่า
โอ้โหรู้กันเยอะมาก
ละครที่กำลังถ่ายทำอยู่คือเรื่องอะไร
คือเรื่องอะไรพร้อมแล้วยกค่ะคนไหนคะ
ครับผม
เสื้อสีฟ้าข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม คนไหนฮะ
คนนี้ค่ะคนนี้คนนี้
คนนี้ครับคนนี้ฮะ
ค่ะ
ชื่อเรื่องว่า บัลลังก์เมฆนะครับผมเราถามว่าละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้
บัลลังก์เมฆ ค่ะ
คือตีใหญ่นะครับผมคือตีใหญ่กำลังถ่ายทำอยู่ เราเล่น ละครที่ผมนะครับกำลังจะได้เล่นปีหน้าแล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่คือบัลลังก์เมฆถูกต้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องเดี๋ยวเชิญขึ้นมารับรางวัลเลยนะคะระหว่างรอเดี๋ยวเราไปคำถามข้อที่2ต่อเลยแล้วกันนะคะคำถามข้อที่2ค่ะถามว่าทราบไหมคะว่า
ครับผม
The Star on Air อยู่ช่องอะไรเอามือลงก่อนเอามือลงก่อน
มี choice เลือก2 choice
ค่ะเดี๋ยว choice เดี๋ยวฟังจากคุณการเองเลย
ข้อ1ช่องวัน
ค่ะข้อ2
ข้อ 2ช่องเดือน
อ๋อมีข้อ3ไหมข้อ3ถ้ามีข้อ3 ถ้ามีช่องสามต้องเป็นช่องฟรีแน่ๆใช่ไหม
อันนี้ตอบได้หรือเก่งมากหรือเก่งมาก ตอบว่า ช่องหนึ่งผิดครับ มีสองช้อยยังตอบช่องหนึ่งอีก ไม่ได้รางวัลไปนะครับอันนี้ไม่ได้รางวัลไป
เอาละเอาละยังคงอยู่ที่คำถามข้อนี้นะ อยู่ที่คำถาม
เตรียมตัวยก ใครอ่ะผมดูไม่ออก
คนไหนคนไหนคนไหน เอาเขาไม่เขาไม่เขาไม่เอามาลงก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วยกค่ะอุ้ย
ขอใหม่ แล้วแต่พี่แล้วครับ
เอาคนนี้ค่ะคนเสื้อสีเทาค่ะคุณพี่ค่ะอุ้ย
เทา โอ้โห
เขาดีใจมาก
ดีใจเกินหน้าเกินตามากเลยอ่ะ
ยังไม่รู้เลยนะว่าจะตอบถูกหรือเปล่า
ครับผม
ตอบว่าช่องวัน
ช่องวานนะครับถูกต้องนะครั
ถูกต้องค่ะเดินมาเลยค่ะมารอเลยไปกันที่คำถามข้อต่อไปเลยนะคะคำถามข้อต่อไปถามว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณกันร้องหลายเพลงมากเลยแต่คำถามคือเพลงแรกที่คุณกันร้องคือเพลงอะไรโอ้โห
บ ครับ
เยอะมากเยอะมาก หนักใจอีกแล้วเอามือลงค่ะเอามือลงเอามือลง
เอาน้องคนนี้เอาน้องคนนี้
เอาคนนี้ได้
อันนี้น่าจะถูกนะอันนี้ถูกนะ
ให้ เขา ตอบว่า
ครึ่ง
ลืมจ้า
ใจถูกต้องนะครับ
เชิญค่ะ
ถูกสักทีหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเชิญมารอ
เมื่อกี้ช่องหนึ่งผิดไปแล้ว อันนี้ถูกแล้วครึ่งใจนะครับผม
ก็แม่ชูอย่างเงี้ย
เหลืออีกสองข้อ
มา ค่ะเหลืออีก2ข้อแต่ว่าคราวนี้มาเป็นคำถามของโรบินสันบ้างแล้วกันนะคะ
ครับผม
สำหรับคำถามของโรบินสันค่ะถามว่าทราบไหมคะว่าวันนี้เนี่ยเราจัดงานอะไร โหยากมากเลยอะ เอามือลงเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนยืนอยู่แล้วไง คนไหนคนไหนคนไหนเป็น
ชุดชมพูครับผม
เจ้าพู
อันนี้เป็นแอร์โฮสเตสจากสายการบินไหนครับ
ค่ะ
สายการบินไหนครับ
นิติพลแอร์ไลน์
โอ้นี่เป็นแอร์ไลน์อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับผมเดี๋ยวตอบว่าอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ตอบเลยตัวเอง
ยังไม่ได้ตอบเลยอ่ะคือผมถามว่าอยู่สายการบินไหน
ยังไม่ได้
ตอบว่าอะไร
ตอบว่าอะไร
คำถามรู้ยังในคำถามอ่ะ ชื่องานว่า
โรบินสันครบรอบ1 ปีค่ะ
โรบินสันครบรอบ 1 ปี
เราเป็นสายครบรอบ 1 ปีถูกต้องนะครับ
ถูกต้องนะคะ
ครับผมเสียงน่ารักมากครับ ครับ ครับ
และข้อสุดท้ายค่ะคนนี้อันนี้ต้องตั้งใจเลยนะคนแรกเท่านั้นค่ะใครมีบัตร The One Card หยิบบัตรแล้วชูขึ้นมาเลยค่ะบัตร The One Card ค่ะ
เร็ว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 
บัตร The One Card ค่ะบัตร The One Card ค่ะ
เอา
โหด้านโน้นนะ
ด้านนู้นยกขึ้นมาก่อนนะฮะ
โนด้านโน้นเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ทางนี้ลุกขึ้นก่อนแต่ว่าหยิบช้าครับผมเนื่องจากว่า
ถูกต้องต้องไวนิดนึง
หยิบไปเจอบัตรประชาชนเข้านะครับผมก็เลยรู้สึกตกใจหน้าตัวเองนิดนึงก็เลยต้องช้าเสียเวลาไปนิดนึง
เชิญเลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณกันนะคะมอบของรางวัลให้สำหรับ
นี่
แฟนคลับที่ตอบคำถามถูกนะคะ
ครับ ครับผมเป็นของรางวัลที่เหมาะกับหน้านี้มากๆนะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวแล้วเอาไว้กันหิมะตกนะครับผม
ค่ะ
นะครับ
โอ้โห โอ้ย
ขอบคุณครับ ต่อไปถ้ากอดเราจะไม่ให้ของรางวัลนะครับเราจะให้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ได้กอดด้วยอ่ะได้กอด อ่ะคนนี้ต้องพิเศษเลยนะ
ขอบคุณครับช่องหนึ่งไม่เอานะจ๊ะ
<laughs> ช่องวันนะคะติดตามคุณกันช่องวันนะ น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ท่านที่3นะคะ
เลขสามครับผมยินดีด้วยครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อย โอ้ เซลฟี่ด้วยอ่ะ
เซลฟี่หน่อยดิ
โอ้ขอเซลฟี่
เดี๋ยวโทรศัพท์ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
แล้วทำยัง โอ้
ครับ ครับผม
สุดยอด
อันนี้คือ
ต่อกันด้วยท่านที่4ค่ะ
ไม่สนใจกล้องรู้แล้ว ขอแค่เซลฟี่ก็พอ ยินดีด้วยครับผมสายการบินที่น่ารักมากนะครับผม
ค่ะนะคะเซลฟี่ขอเซลฟี่ด้วย
แล้วเราถ่ายนู่นก่อน
ที่สำคัญให้การช่วยถือด้วย ค่ะ และท่านสุดท้ายค่ะ
ท่านสุดท้ายนะครับผมยินดีด้วยครับผมคุณหยิบได้เร็วมากๆนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ขอด้วยนะคะเซลฟี่ด้วยเหมือนกัน
ครับ วิดีโอ
รออีกสัก3 นาทีนะคะโอเคได้ละ เยี่ยมมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
และก็คือผู้โชคดี5ท่านนะคะและสำหรับในโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์นะคะสาขาสระบุรีนะคะเป็นผู้มอบมาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ <laughs> ถ่ายรูปนะคะและก็รวมถึงผู้บริหารทุกท่านด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ เชิญเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ1 ปีนะคะเรามีศิลปินที่หลายๆคนนะคะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยค่ะรวมถึงนะคะเป็นแฟนคลับของเขาคนนี้ด้วยนะคะคุณกันณภัทรค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเราที่นี่เพื่อที่จะมาร่วมเฉลิมฉลองและก็ร่วมอวยพรให้กับทางห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สาขาสระบุรีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะและสำหรับในช่วงสุดท้ายนี้อยากให้คุณกันณภัทรนะคะฝากผลงานรวมถึงค่ะร่วมแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรให้กับโรบินสันด้วยนะคะ
ครับผมก็ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่มีโอกาสมาร่วมงานฉลองครบรอบ1ปีโรบินสันนะครับสระบุรีเนี่ยก็ขอให้โรบินสันสระบุรีนะครับผมเป็นที่
ค่ะ
นิยมชมชอบนะครับสำหรับคนสระบุรีแล้วก็ชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาช้อปปิ้งกันเยอะๆแล้วก็ขอให้ อยู่คู่กับชาวสระบุรีเป็น10 10 ปีร้อยๆปีไปเลยนะครับผม
ค่ะฝากผลงานด้วยค่ะ
แล้วก็ครับผลงานนะครับผมปีหน้าจะมีละครทีวีเรื่องบัลลังก์เมฆนะครับผมทางช่องวันนะครับแล้วก็ส่วนผลงานซิงเกิลก็อีกไม่นานเกินรอได้ฟังแน่นอน
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะแล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกันณภัทรหรือกันเดอะสตาร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีของฝากด้วยจากแฟนคลับนะคะ น่ารักมาก